เพื่อนๆคิดว่าน้องหมาหรือน้องแมวฉลาดกว่ากันครับลองพิมพ์แข่งกันตอบมาใต้คอมเมนต์นะครับแต่บอกเลยผมอาจจะลำเอียงไปทางน้องแมวนะครับเพราะผมเป็นทาสน้องแมวนะครับแต่ว่าทำคลิปเนี่ยเราก็ต้องมีความอยู่กึ่งกลางให้มากที่สุดนะครับต้องบอกกันว่าความฉลาดของน้องๆเนี่ยทุกวันนี้ยังวัดค่ากันไม่ได้นะครับเพราะว่าเรื่องความฉลาดเนี่ยยังไม่มีอะไรที่บอกได้ 100% ครับว่าใครฉลาดกว่ากันแต่เราก็ต้องอ้างอิงจากนิสัยส่วนตัวของน้องๆนะครับมาเริ่มกันที่น้องหมากันก่อนครับพูดถึงน้องหมานะครับจะขึ้นชื่อในเรื่องของความฉลาดทางสังคมเข้าใจอารมณ์เราเนี่ยได้อย่างดีครับรู้ว่าเราเศร้ารู้ว่าเราสุขครับเข้าถึงกับเด็กและผู้ใหญ่ได้ดีครับเนื่องจากน้องหมาเนี่ยสามารถเชื่อฟังคำสั่งเราได้ครับคอยเรียนรู้และปฏิบัติตามอย่างที่เราเนี่ยเห็นกันถึงทุกวันนี้นะครับเอามาฝึกฝนช่วยเหลือมนุษย์เป็นสุนัขเคนายอะไรประมาณนี้แต่ถ้าพูดถึงน้องหมานะครับดูไงก็ฉลาดกว่าใช่ไหมฮะถ้าพูดขนาดนี้แล้วแต่จริงๆนะครับต้องบอกว่าไม่ใช่น้องหมาทุกตัวนะที่ฉลาดหมดสุดท้ายแล้วเนี่ยก็อยู่กันที่สายพันธุ์และการฝึกสอนอยู่ดีครับส่วนน้องแมวเนี่ยทาสอย่างเราน่าจะเข้าใจกันดีดูยิงๆเอาแต่ใจซื้อให้อย่างเอาอีกอย่างหนึ่งอะไรใช่ไหมฮะแต่บอกเลยนะครับเวลาน้องเจอปัญหาเนี่ยน้องมีไหวพริบที่ดีมากๆครับแก้ปัญหาตนเองได้ดีมากครับและยิ่งกว่านั้นนะครับมีทักษะในการเอาตัวรอดเนี่ยบอกเลยว่าเผลอๆอาจจะเก่งกว่าน้องหมาอีกก็ได้ครับเพราะน้องแมวเนี่ยยังไงทุนเดิมน้องเขาก็เป็นสัตว์นักล่าครับมีความชำนาญในการเอาตัวรอดอยู่แล้วครับบางตัวนะครับเห็นน้องหมาเนี่ยลุมกันอยู่น้องสามารถหนีรอดไปได้ครับบางตัวเนี่ยห้าวขนาดโดดเตะแล้วก็วิ่งหนีไปยังได้เลยนะครับน้องเนี่ยอาจจะดูไม่สนใจเรานะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะสังเกตได้นะครับส่วนตัวสำหรับผมนะเวลาเรียกชื่อน้องเนี่ยน้องเขาก็หันนะแต่น้องเขาจะหันต่อเมื่อมีอะไรมาหลอกล่อเขาครับมีอาหารมาน้องเขาก็จะรู้ว่าเขาควรหันแล้วนะครับน้องเขาเนี่ยจะรู้ว่าควรทำอะไรตอนไหนนะครับสรุปสั้นๆนะครับน้องหมาเนี่ยจะมีนิสัยเหมือนกับคน friendly เข้ากับคนเนี่ยได้ง่ายครับแต่น้องแมวเนี่ยจะเปรียบเสมือนคน introvert มีความโลกส่วนตัวสูงนั่นเองครับจึงสรุปได้ว่าน้องทั้งสองเนี่ยไม่สามารถวัดค่ากันได้ครับว่าใครฉลาดกว่ากันเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็อยู่กันที่นิสัยส่วนตัวในแต่ละตัวของน้องหมาน้องแมวแล้วก็แต่ละสายพันธุ์นั่นเองครับน้องหมาบางตัวเนี่ยฝึกแทบตายเลยนะก็ไม่เชื่อฟังครับอันนี้ไม่ได้อ้างอิงถึงพันธุ์ไหนไซอะไรสักอย่างนะ <laughs> ส่วนน้องแมวนะครับบางตัวเนี่ยเรียกกันง่ายๆแถมขี้อ้อนอีกด้วยครับเอาเป็นว่าสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับทาสน้องหมาน้องแมวอย่างเราเนี่ยก็คือความรักความผูกพันและความเข้าใจที่เราเนี่ยมีต่อสัตว์เลี้ยงของเรามากกว่าครับเพราะไม่ว่าจะเป็นน้องหมาหรือน้องแมวสัตว์เลี้ยงทุกตัวนะครับก็ล้วนน่ารักและมอบความสุขให้กับเราได้ไม่แพ้กันใช่ไหมครับเอาเป็นว่าต่อไปนี้นะครับมาขิงกันใหม่ดีกว่าฮะใต้คอมเมนต์ของเราแชร์รูปกันมาครับว่าน้องหมาน้องแมวของใครน่ารักกว่ากันนะครับและต่อไปนี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับสัตว์อีกก็คอมเมนต์กันมานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายเพื่อที่คุณจะไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับบ๊ายบาย